กยาก ไม่คับแค้นลำบากเมื่อเกิดใหม่ ใครทำดีย่อมสุขแท้จงแน่ใจ ใครทำชั่วทุกข์ยากไร้ย่อมถึงโทษ เร่งบำเพ็ญทานศีลและภาวนา แสวงหาแต่สิ่งบุญกุศล ทรัพย์ภายนอกเป็นของโลกโศกระคน ทรัพย์ภายในประดับตนพ้นทุกข์เอ่ย หันตมยังกัมมัฏฐานังกโรมเส
ข้าพเจ้า
จะเจริญพระกรรมฐานภาวนา บูชาคุณพระรัตนตรัยอุดม
สร้างสมทัสสะบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่ บ่มอินทรีย์
ให้แก่โดยการ สร้างทานนิวรณ์ห้าให้หาย สืบสายวิตกวิจารปิติ สิริรวมสุขเอกัคคตา ต่อมาให้ถึงฌานสี่ พร้อมด้วยวสีทั้งห้า เจริญมรรคาพระอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญ ตัดมูลอาสวะอนุสัย ห่างไกลสังโยชน์ทั้งปวง ล้วนถึงประโยชน์ยิ่งใหญ่ ขอคุณพระรัตนตรัย คุณไตรธิราชเทวา คุณมารดาบิดาครูอาจารย์ คุณความดีทุกๆประการ จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า บรรเทาทุกข์ร้อนให้เหือดหาย ทำลายมารห้าให้พินาศ ปราศจากภยันตรายนิรันดร์ เกษมสันต์ประสบสิ่งเสมอใจ สมดังมุ่งหมาย ณ กาลบัดนี้เทอญ
นั่งนะ ไปร้องไห้มา ไม่ไหว
ตอนนี้ไปเป็นการเจริญภาวนา เพื่อเป็น อนุสัยเป็นปัจจัยแก่เราผู้ใดใครที่จะขยับขยาย อย่างไรก็ วันนี้ พระเจ้าพระสงฆ์สามเณร ตลอดทั้ง โยมที่มา